I like it cut, G.
นี่ไอ้สะไอ้ไอ้ไอ้เบือก เอาว่าไง เออ <coughs> จากเงินที่ฉันเอ่อขาย เอ่อข้าวโพดย่างมาได้เนี่ย ฉันได้เอ่อซื้อเฮลิคอปเตอร์คันนี้มา ในราคาเอ่อ ราคาห้าพันบาท อู้ห้าห้าพันบาทเลยเหรอ ไม่ใช่ห้าพันสี่หกพันอ๋อ โอเค นายขับให้ฉันดูหน่อยได้ไหม โอเคได้เลย ขึ้นรถขึ้นรถเลย โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะออกรถแล้วนะไอ้เบือก โอเค นายขับให้ฉันหน่อยได้ไหม โอเคได้เลย ขึ้นเอ้ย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 โอเค เดี๋ยวเราจะออกแล้ว โอเค ออกดีๆนะเว้ยไอ้เชี่ยตะกี้ไม่เอานะเอ้ย ลงลงนิดนึง ไอ้อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงโอ้โหดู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 อ้า อ่าเดี๋ยวฉันไปหานะ เงี้ยว เดี๋ยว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  เป็นไรไม่เบือก เออไม่เป็นไร ทีหลังมึงขับดีๆมั่งเดี๋ยวทีหลังจะให้ไอ้แบทขับแล้วแม่มึงกลับแล้วเออ ไงเออ ไง เออ เออ เออเจ้าว่ากูขับได้เยี่ยมมากเดี๋ยวกูให้แบทสอนก็แล้วกัน ลาละเอ้าหวัดดีสักเอ้าหวัดดีหวัดดี อ่ามีอะไรให้ช่วยเปล่าอ่าก็มีอยู่อ่ะ อ่าว่ามาว่ามา อ่านายสอนให้ฉันขับเฮลิคอปเตอร์นี่หน่อยได้เปล่าอ่ะเห็นเห็นนายเป็นกัปตันทั้ง เอ่อเป็นกัปตันเครื่องบินเป็นทั้งเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยกูได้ยินมา อ๋อใช่เดี๋ยวฉันสอนให้ ทำไมวะ อ่าพอดีกูฝึกขับมานะแล้วกูได้สอนได้ดูจาก YouTube มานิดนึงมึงดู YouTube เหรอ YouTube มันไม่ได้เรื่องหรอนะรู้ไหม อ่าก็ได้ เอ่ม มัน มันต้องสอนแบบละเอียดนะนะ เดี๋ยวฉันสอนให้เองโอเค เอาไปขึ้นรถไปเดี๋ยวกูทำหน้าที่เป็นกัปตันเองโอเค โอเคเดี๋ยวดูของกูนะอ่ะก็ตอนแรกเราจะขึ้นช้าๆก่อน ช้าๆแบบนี้อ่ะ ความสูงประมาณเอ่อเท่าภูเขานี้ เท่าภูเขานี้พอ อย่าสูงเกินไปถ้าสูงเกินไปเราจะไม่เห็นพื้น นี่ถ้าเกิดเราสูงเกินไป เดี๋ยวให้ดูนะ มันจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะมีเอ่อสุดขอบโลกอยู่ นะโอเคนะสุดขอบฟ้าโอเค โอเคอันนี้กูปล่อยนะ อืม ลงสักนิดหนึ่งก็ได้วะ ลง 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 เฮ้ย ลง โอเค ลงมาละ โอเค เดี๋ยวเราขับไป โอเค โอเค กัปตัน โอเค เรา เราขับแบบ เฮ้ย แล้วขับลงมานิดนึง เดี๋ยวอาจารย์จะมาเอ่อ เดี๋ยวกัปตันจะมาพาห้องเหินนะครับ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแบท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 โอ้ย ไอเชี่ยโคตรเสียวเลย เนี่ยแป๊บเดียวถึงแล้วเนี่ย โอ้ เร็วมาก แล้วจอดยังไงอ่ะ จอดอย่างนี้เนี่ย นี่ ก็จอดแบบนี้มึงทำนี่แหละ เออ ช้าๆ โอเค มันก็จะประมาณนี้แหละนะ โอเค เข้าใจแล้ว ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมอ๋อ ใช่แล้ว แล้วลองขับให้กูดูหน่อยสิ โอเคได้เลย อ่า ไอ้แบท อ่า ว่าไง อ่า ทำไมให้พวกกูใส่ร่มชูชีพเนี่ย เผื่อมึงขับพลาดแล้วกูจะได้โดดลงไปเลยไง เอาเฮ้ย ถ้านายเวลามึง มึงขับทำไม มึงไม่ใส่วะ กูปลอดภัยไง ปลอดภัยตรงไหน ไอ้เชี่ยตะกี้แม่งร่มชูชีพหุบปาก ครับ ไปขับรถ โอเค โอเค ลองขับดูสิ โอเคเลยเลย ไป เดินหน้า อืม ก็ได้อยู่อะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่อย่าลงน้ำมากเกินไปนะ เอาอะไรที่แม่ลำ โอเค โอเคเพื่อน ทำตามก็สั่ง โอเคได้เลย เนี่ยถึงพื้นแล้วเนี่ย ว้าว ลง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  ลง ลง ทีหลังมึงดูดีๆมั่งไอ้เหี้ยเออดีแล้วโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยเชี่ย โอ้ไม่นะเฮลิคอปเตอร์กู ไอสัตว์ก็บอกแล้วเวลาลงให้ลงดีๆโอ้ตายฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็สอนใหม่ก็ได้อีไป ไป ไปลงสอนเครื่องบินกันเออ เฮ้ย อ้าวว่าไง อ้าว อ้าวอะไรเหรอ เอ่อ อันนั้นของไอ้สั่งไหม น่าจะไม่ใช่ น่าจะเป็นของไอ้เบส โอ้โอเค ลองขับของไอ้เบสเป็นล่ะ เออก็ได้แต่อย่าขับพลาดก็แล้วกันไม่นั้นฉันโดน นั่นแหละ โอเคไปกันดีกว่า
โอเค
โอเค น้องขับดีๆ มานั่นเลยเป็ด ไป
ไป
ไปเลย
ไปเลย อ่าสูงเกินไปแล้ว
สูงเกินไปแล้วเว้ย
ลงอย่างสวัสดิภาพ
ลองถอยดักนี้
เอ้ยมันทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
มันทำอะไรเนี่ย โอ้ยทำไรทำไรทำไรโอ้ยโอ้ยเชี่ย เรามาลองตีลังกาเปล่า โอ้โหไม่เอาอ่ะ เรามาลองตีลังกากันดีกว่าเย้ เย้ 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 ไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไร เราขับไปดีๆนี่แหละเพื่อความปลอดภัย safety
safety พ่อมึงเป็นอย่างนั้นไอ้สัตว์ โอ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรมึงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ลงอย่างสวัสดิภาพ โอเคอีกด้านกันเฮ้ย ไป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 ด้านไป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 
ลองขับรถสิดิว่าบนสุดมีอะไร ออก
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยช่วยกันด้วยกูติดเครื่องบิน เฮ้ย ไม่นะช่วยกันด้วยกูโดนเกลียนโอ้โหเชี่ยแล้ว
เออ เออ เออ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 ไม่นะเครื่องบินไอ้เป็ดไม่นะโดนไอ้เป็ดแน่เลย
โอ้ ย โอ้ย
ไม่นะจะทำไงดี ฉันต้องว่ายน้ำขอความช่วยเหลืออุ้ย โอ้โอ้โอ้สวัสดีผู้เจริญ อะไรมึงเนี่ย เอ่อ ว่าไงทางว่าไงกันทำสวัสดี อ่าตะกี้กูเห็นเครื่องบินใครก็ไม่รู้มา เฮลิคอปเตอร์ใครไม่รู้มาตกตรงนี้เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ ชิ้นหนาม ทำไม มันกบตัวมึงหนามอ่ะเอ้ยเจ็บปะ โอ้ยโอ้ so hurt เอ่อ นั่นเครื่องบินไอ้แบ็ค เอาเชี่ยแล้วไอ้แบ็คขับอีท่าไหนวะนั่นน่ะ ไม่ใช่กูกับไอ้สมเป็นคนขับ เชี่ยอะไรไง นั่นเครื่องบินระดับไอ้นั่นเลยนะเว้ยเฮีย เชี่ยเล็กกูโดนไอ้เบ็ดเนี่ยเลย ลาก่อย เนี่ย ดูบีไว้ก่อนเลยไม่ไม่ ไม่ เอ่อ แล้วเราจะช่วยเบื้องยังไงต่อดีวะ เออกูก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ยมึงจะไม่รู้ได้ยังไง โอ้ยลูกหงอกกู โอ้ ไอไอไอ sorry sorry พ่อมึงอ่ะ เออของผมยังไม่แตกเลยครับเนี่ย เดี๋ยวกูจะทำให้มึงแตกไอ้ไอ โอ้ดูมันว่าคุณจะหัวขาดนะครับ ไม่กูยังไม่หัวขาด อืม ชี้ตัวเอง เออชี้มึง อะไรของมันวะ วิชากังฟู เอ่อไอ้แบท วะ มึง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 เห็นตรงนั้นไหม เอ่อนั่นไอ้สมนี่หว่า แล้วทำไมมันถึงอยู่ตรงนั้นวะ กูก็ไม่รู้สิ ไปเอาขึ้นมาดิโอเคได้เลยเออไอ้สมเพื่อนเพื่อน love เป็นไรเปล่า โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ไม้กระดมตูดเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ยนี่แน่ ทำไมมึงมีเม็ดอย่างนั้นนะสงสัยเกมน่าจะอัปเดตใหม่ให้มันมีเมล็ด โอเค เอ่อเดี๋ยวรู้สึกว่าฉันมีช่องเอ่อ ช่องนี้อยู่ healing healing อ่า นี่มา อู้ เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะปรับการหยิบแล้วว่ะ ให้มันดูมีมิติมากขึ้นโอเค
โอ้ยโอ้ยไอ้
โอเคเข็มต่อไป เฮิบ
โอ้ยชีพลังฟื้นฟู โอ้ยโอ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my
เอ้ยมึงเลิกกิ้งได้ไหม
โอ้ฉันลุกฉันอันนี้ไม่ได้อ่ะ
เพราะฉะนั้น ฉันเป็นนักเข็มนักเอ่อสะสมเข็มจิตเดินนะหักกระดูกมึง
โอ้
โอเค ให้มันนอนอย่างนี้ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งประดมมือไอ้เชี่ยนี่ไม่ใช่งานศพ เออเออ
โอ้ฉันกลับมาแล้ว
โอ้จะดีเลยเอ้ยกล้องมานี่ดิ เอ่อ ไม่ เอ่อมึงไปทำอะไรมาถึงสภาพอย่างนั้น
อ๋อพอดีว่าไอ้เบือกมัน
มันอะไรเหรอ
ไอ้เบือกมันขับมันแอบไปขับรถมึงมันบอกว่ามันขับได้
ขับได้อะไรต้องอนุญาตกูก่อนเว้ย
เชี่ยแล้วไงนี่บอกอนุญาตขอโทษพี่
ไม่เป็นไรกูไม่โทษมึงหรอกกูโทษไอ้คนขับเนี่ย
อ่ะผมไม่ได้ขับนะ
โอเคกูมึงไม่ได้ขับใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูไปจัดการเบิร์ดไอ้เบื้อกกูรู้แล้วมึงอยู่ในคลองเอออยู่ดูกระโดด แล้วทำไมแขก
แล้วทำไมแขนกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เออกูไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ฉะนั้น วันแล้วลองอย่างหนึ่งวันพัชแมนเย้
เสียง
เสียงภาคเมื่อไหร่จะไอ้นี่เสียงของภาคเมื่อไหร่จะไอ้นี่วะโอ้ยเสียงเหมือนเดิม
โอเคเดี๋ยวลงมันพันแมนวันหัวโขก
โอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้เรามาแข่งกันดีกว่า โอ้โห ไอ้เดี๋ยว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 ไอ้มันอาวุธใหม่ด้วยว่ะ
เอ้ยอาวุธใหม่เลยวะ
นี่ไงฉันเจอเออ นี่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 ไง
มันคืออาวุธเลยเหรอ
มันก็คือกระบอกสายฟ้า ก็เหมือนกับตามสกินวอลเทคไมสกินวอลเลกซี่เลย
อ๋อโอเค
เออเขาปรับการถือใหม่ให้มันดูมีมิติมากขึ้นโอเค นี่แล้วนะครับนี่ไง
เออเออ
ไอ้เพื่อนเป็นไรเปล่า ไอ้ช่องยาไอ้จังมีอะไรมั่ง นี่ไง ฉีดหำ
โอ้โหไอ้เชี่ยนี่มันฉีดหำกู แกนะแกแกไม่มีสิทธิ์ ฉันเพิ่งรู้นี่ว่ามีช่องอะไรในช่องอาวุธกู
อะอะอะไรวะนั่นน่ะ
หยุดนี่ตำรวจ นี่ไงปืนช็อตกัน <laughs> ไม่ใช่ stun gun stun gun มันเป็นปืนเอ่อช็อต
ไอ้แกโอ้ย
นี่แน่ยิงซ้ำมันเลย
โอ้
ไอ้สัสมึงไหนในแบทไหมอ่ะโอ้ มึงอยู่นี่เหรอ เออโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโดนช็อตคู่เลยเออ แล้วเหรอเอานี่ไง แน่มึงเสร็จกูไอ้เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันคือปืนอะไรอ่ะอืมน่าสงสัยแป๊บนะ ยิงจากระยะไกลระยะห้าสิบล้านเมตรเอาเฮีย มันคือปืนอะไรวะ อ๋อในอัปเดต ยี่สิบหกจุดศูนย์ เขาเพิ่มปืนนี้มาใหม่ปืน ปืน stun เอาไว้ stun stun คนอ๋อโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจอัปเดตนี้แล้วก็มีเพิ่มอีกเพียบมากมายแม้แต่กล้องแต่ผมไม่รู้ว่าใช้ยังไงต้องติดตามช่อง ช่อง เอิญแหละ นี่ไงเออ เออช็อตกูทำไมเนี่ย ช็อตเพื่อความสนุกสนาน อืม อืม เอ๊ะอยากลองอะไรพี่เลนพี่เลนวะ <laughs>